เฮล lo สบายดีสบายด,สายดีสวัสดีจ้าพี่น้องมันนี้กลับมาอยู่กับสองซาลาคือเก่าเด้อวัอน,นี้กะมาสู่ชีวิตอีกคือเก่าพี่น้องสู่งานสู่ชีวิตคือเก่าขายแรงงานวันหนึ่งแสนสาวพันกีบจ้ามัอน,นี้กะสิผ้าพี่น้องมาเห็ดแบยคเคล็ดงานคือเก่าห่อกล้วยคือเก่าจ้าตอนนี้กะมาพับทุงพับยังนี่แหละเออประมาณนี้แหละเพราะว่าวันนี้เฮากลับมา เฮ็ดเวียดที่สวนกลวยเวียดคือเก่านะจ๊ะทุกคนนี่เฮาสีพาทุกคนมาบันเทิงกันอยู่นี่แหละมาหอกวยคือเก่าอันนี้กะมนีกะพราว่าเฮาสีมาปีนกกวยสูงสูงสูงที่สุดเลยคันใดของเฮามนีกะซิมีอยู่แปดคันเลยกรรมกรมนีกะสิมีอยู่เสาปลายคนพี่น้องเนี่ยมาทํางานคือเก่าหอกวยโอ้ยความมันสูงกวยนะตอนนี้เฮากะสีพาทุกคนมาปีนกกวยเส้นเก่าเส้นเดิมเด้อ อันเห็นลอยองตองอันแตงก็คือแนวฮอกวายด้วยพี่น้องเพราะว่าคนที่แบบมีคนยายมีคนยายหายหนำเลยกะฮาเป็นคนซุปทงหายกวยฮานานีก็คือแบบกวยโอ้ยสาหัสมากนะทุกคนเอ้ยเหตุแยกอยู่ประเทศลาวนี่มันโคตรเมื่อยเลยเด้อพี่น้องทั้งเมื่อยทางแดดอีกโอ้ยปี่นกุ้ยกวายความวาเสียง เสียงแท้เสียงวานะคันตกกัวกวยกะคันบ่อตายกะคือพิการแน่นอนกัวกวยมันสูงหนาแต่เฮาต้อระมัดระวังนะคะทุกคนจ๋าวันนี้กะสิมาทายคลิปอันเก่าอันเดิมนี่แหละสีมาพาทุกคนมาเบิ่งการห่อกวยอยังประมาณนี้แหละกวยเข้ากระช่วงนี่แปลว่าปิดดอกเขามันเบิดแล้วเนาะมันปิดติดดอกเบิดแล้วกะสิมาห่อกวยต่อมาเบิ่งเข้าห่อกวยป๊าคันดความมัสูงขนาดทุกคนเอ้ย สู่ชีวิตขนาดแบบคันใดความเมื่อยโอ้ยเมื่อยแท้เมื่อยว่าได้บ่อเมนว่ารรม,มดานะพี่นอ้องเบิ่งแต่การอ่าอันนี้กับเบิ่งเม้คันใดแบบว่าเฮาอยู่คันที่แปดเลยมันจังสีเทิงกล้วยหันไปว่าแบบกว้วยมันสู้องี้ยงประมาณนี้นะเฮากาสีพาทุกคนมาสุกกล้วยหรือว่าห่อกล้วยนั่นเองนะทุกคนห่อกว้วยเข้ากับสีจางวันหนึ่งแสนสาวพันกีบกับปิดดอกอีซ่างกับประมาณอยู่แสนสาวนี่แหละ ตอนนี้น้องหลักเสิมาตั้งนาทีในการเห็ดเบียของเฮาเนาะทุกคนมาบึงพวกนี้เห็ดเบียจากนาทีจังสีแลลวคือัหนึ่งนี่แต่ว่าความมันเมื่อยความมันอยากโอ้ยสาหัสแน่นอนนะทุกคนบึงนะแต่ละอย่างนี่คือแบบตอนนี้น้องหลักก็อยู่ที่สูงไรปีนกบกวยสูงมากเลยแต่ว่าตอนนี้กำลังถ่ายเขาเบิกเขาเห็ดนะนะเขาหอนี่แหละวิธีหอกวยของเฮากะิปฟะมันนี้แหละจ้าเฮาก็ต้องเลยซุป ทงข้าวไปก้อนซุปไปไวเทิงแล้วก็ต่อไปก็สิเอาทงเขียวซุปไปอีกทงเคี้ยกะมันเป็นแบบทงแพสสิแล้วก็มีเจียอยู่ในเนาะประมาณนี้แหละเห็ดแบบมอนีกัมันคน คอนทานสิเหนื่อยแน่หน่อยหนึ่งเด้อผู้ใดที่วายังพ่ท่านเคยเฮ็ดเบียกแบบคนนำเบียกตำจีนกันยังพระท่านหัวนะว่าเออสาหัสมากมันเมื่อยปันใดทุกคนมันก็ต้องแบบมันเมื่อยเลกเมื่อยยางทุกคนมันเมื่อยแบกขันดอกขันใดนี่แหละสารพาดเนะมันเมื่อยกลัวเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองเด้อพี่น้องเอ้ยเนออยู่บ้านหนอกคอกหน้าเฮ้ากันสิประมาณนี้แหละอยู่บ้านนอกเข้ากับ ส่วนร้ายก็สิไม่เห็ดเวียกน้ำเวียดน้ำจีนนี่แหละว่ได้ไปเหตดเวียกอยู่ไทยหรือว่าอยู่ในเมืองยังประมาณนี้เนาะแต่ว่าบางคนเขากลับไปได้พี่น้องแต่ว่าเพราะว่าเขามันเ่ามันแก่แลว้วนะเขาก็อยากไปจากบ้านจากเมืองว่าซานอยากมาเหตุเวียกอยู่นี่แหละเทิง,งานเทิงงานสีน่อยแบบคาแรงมันสีบ่แพงแต่ว่าเฮากล และอยู่กับบ้านกับเมืองตัวเองะนะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะได้อยู่กับครอบครัวนาะนหรือว่าเฮาย่ำ่ำเพราะว่า คนยูเข so huh สส่วนน้าบดเฮาหนะส่วน้ลยเขากะสีมาเฮ็ดเบียกน้ำยาน้ำจีนกับเป็นงานเสริมเสื่อนะทุกคนยามเมลาเวียกวางโบยามบมีเวียกภายในครอบครัวเขากะมาหับจางน้ำเียกน้ำจีนเนาะแต่ว่าบัดยามหอดูการที่เฮาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮากะสีเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าปูกเข่าซักเขาคือเกาละบ่ได้ทิมเลยปะ แบบงานคองเขาขาเฮดคือเกา่าบางคนกนยามปลูกมันก็นได้ไปปลูกมันโกมันเสียนะแต่ว่ายามนี้กะเป็นเวลาว่างบบเห็บโบเห็ดยังก็เลยมาหาเงินเนาะแบบว่าหาเงินเสริมอย่างประมาณนี้แต่ว่าคนที่แบบบ่ได้เฮ็ดหนาเขาก็อยู่นนัเยียน้ำตีนเลยอได้พี่น้องเพราะว่ามันสะดวกสบายอนะค่าไฟก็เป็นคองเขาค่าน้ำก็คองเขาค่าห้องก็คองเขาบัดเฮาเป็นกรรมกรกะเพียงแต่เอา บอน,นอนอหยังมาซื้อือผ้าห่มปะปกที่นอนอหยังแลวกะมองเห็ดกินเห็ดอยากเสือนะเอาเขาอานาบมม้านเซือพี่นองแลวกะเอาหมอเอาหมไฟฟ้ามากอะไรบ่ก็ได้คือกันเพราะว่าเฮาได้จุบไฟแบบว่าไฟฟรีเลยทางนา้ำทางไฟค่าห้องฟรีเลยจ้าเห็ดอยากน้ำเวียน,น้ำจีนคือแบบฟรีทุกอย่างแต่ว่าเฮาต้อง แบบว่าไม่แตงเนยกินเนื้อยาเป็นของเ้าเส้นแบบขาวซา่าในสังฮาหนาเขาก็เป็นเป็นของเส้นเนยกินเนื้อยากข้ากลุ่มตัวเองแต่ว่าค่าไฟก็ห้องค่าน้ำฟรีจ้านา้ำน้ำกินกับฟรีเด้อเรียงน้ำจีเนเด้อทุกคนเพราะว่ากรรมกรบรรลายปันไดเข้าวเสือน้ำม,มาเนาะเข้าวเสือน้ำตุกข้าวคล้านลยนั่นแหละมาใส่เท่งของเขาเสียงพ่อปนี้เขาก็เอานา้ำของเขาไปกินนี่มันเป็นสะดวกสบายเฮาอย่าง สบายเลยทามือได้เขาอยากเมื่อเื่นเขากบเมื่อเพราะมันไก่อยู่บ้านเขาดิมือได้เขาอยากนอนเขากะน,นอนเด้อมันสะดวกสบายแห้งนะเขาก็เลยเลือกที่ว่าต้องในอยู่เห็ดเบียกอยู่กับบ้านเถิงคาแรงมันสีําแต่เขากะพ่อได้กินได้ใส่ละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เก็บดอกเสมือนีนี่คันหาเงินว่าหายด้วยมันบ่มีทางด้วยแล้วหาเงินพ่อหายหลอดนี่กุมมือกุมเสากุมแรงยังดีแล้ววาวอีลี คนว่าหาเงินแบบปีมาว่างสีรวยกับบมีรวยดอกพี่น้องเอ้ยสภาพเบิ่งแไหมการเหตุแยกเห็ุงานสียหายรวยจังได้เฮ็ดงานวันเนาะวันหนึ่งแสน0าวพันแสซาวกี่พันนะเสียรวยจังได้พี่น้องน้ำมันลถเจ้ากับพ่อแห้งสื่อกินสื่อ,อยากับป้านนันเนาะค่าน้ำค่าไฟเจ้าอีกอุ้ยสารพัดนะทุกคนเอ้ยคนเทามันมีค่าค่ามากมายเลย <laughs> ถึงเงินวันของข้าวสีหน่อยแต่ข่ามีค่าร้ายได้ค่าวลายลีอลลจะค่าไฟค้านามค่ากินค่าอยาค่าหนีค้านัาน,านป้าบางคนก็นมีลูกอีกค่านางค้าเฮียนค่ายังอีกโอ้ยตายแหละพี่น้องเอ้ยหาเงินว่าหายรวยหันบ่มีทางหาเงินพ่อหายหลอดนีหาสาวกินคำยังว่าดีแล้วอย่าว่างรวยเด้อสูมมือนีพี่น้อง วางรวยเนี่ยมันยากแล้วจ้าคันบอมเอนอรีอโลว่าสีรวยอันบอมีทางหากุมปากุมทองตัวเองยังว่าดีแล้วเหตุยากมันอีก็ร้สึกว่ามันเมื่อยแหงเลยทุกคนเอ้ยทุกคนเบิงสภาพแต่ละคนแบบตอนหัวหน้าบอมากัะนังสโวสวีเพราะมันเมื่อยอรีไดนบอมเอนว่าธรบัดาได้ทุกคนเอ้ยหัปินกัวกัวมันสูงคันเดหฮาแบกขันใดกับความมันอันอีขันใดขันใดกับความว่าสูงพี่น้องเอ้ยขันโตคันไดลงมากะ คอหากปวดเละอ่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องมีความอดทนพยายามในการเหตุเวียกได้พี่น้องเพราะว่าสมือนี่นี่ถือว่าค่าแรงอยู่ประเทศลาวเขาก็ือว่าสูงกว่าแต่ปีผ่านมาเลยเนาะทุกคนเพราะว่าปีก่หันคาแรงยังตามกว่าปีนี้ได้ปีก่หันค่าแรงยังอยู่ที่วันดึง8ป0ดสิพันกีบนะพี่น้องแต่ว่าสมือหนีน บัตรจีนมาเฮ็ดเวียกมาเฮ็ดบริษัทหรือว่ามาเฮ็ดธุรกิจอยู่นี่ถือว่าคาแรงสูงกว่าคนคนเวียจ้างนะเพราะว่าคันตอนที่น้องละไปเฮ็ดเวียกตอนจากปียังเลยนอล้องหละก็ขาจืตอนมาเฮ็ด่วนออยอียังขนา คาแรงมันอยู่ที่วันหนึ่งสี่สิบพันกีบหรือว่าสามสิบห้าพันกีบแต่ว่าเขาบอไดเอาเงินนําบริษัทได้ตอนนั้นเขาเอาเงินนํในนาเพราะว่าเขาว่ามีรถไปตอนนั้นเาดดน,นาะเขาขี่รถในนาไปเข้าก็หักค่าระมันรถเข้าอีกแล้วก่าค่านี้ค่านั้นนะมันก็เลยเรือให้กรรมกรวันหนึ่งสี่สิบพันกีบแต่ว่าตอนนั้นเขากะเฮ็ดได้เขาก็เป็นคนสู่ชีวิตขนาดเลยทุกคนสู่ชีวิตตั้งแต่น่อยจนใหญ่่าซาน ตอนนังหน่อยกะแบบพาเฮียนนังสือไปนำเฮากะฮิตอยากไปนำแต่เฮากะเอาเงินนะพอเมย์ไปนำหันเละบ่แเม่นว่าเฮาหาเองดอกังแต่เฮาเฮียนมากกะถือว่าเฮากะทำงานจ้าทำงานจนมาเราเฮียนจบสังผม้บรนะเฮียนจบแล้วกะมาทำงานคือเก่าโอ้ยนี่แหละคำว่าบ่ตองเฮียนหนังสือดอกเฮียนจบหรือบ่จบกะ นีแหละเงินคือเก่าจ้าทุกคนว่าเราที่อยู่ในฐานะแบบใดอยู่สันสูงหรือสันต่ำหรือว่าจะอยู่เป็นพนักงานหรือปัะชาชนหรือว่าจะเรียนสูงหรือบ่สูงหรือว่าจะเรียนหนังสือหรือบาเรียนหนังสือสิ่งเดียวที่เราต้องการใน ใส่ชีวิตประจําวันกาคือเงินนะทุกคนถาว่ามีเงินชีวิตของคนฮาบ่มีความสุขแน่นอนบางคนกะว่าบมีเงินก็มีความสุขได้ขอแต่คนฮามีความสิสัต์และจริงใจต่อกันโนเลยสารนองหลาคิดว่าน่ะจะบใาชา่ยแล้วพอสมือนี่นี่ความสิสัต์กับความหักมันกินไ <c ười> ่ไรว่าซ่านขันบมีเงินนี่เ <c> ห <ười> ็นสมือนี้ขันบมีเงินก็คือผิดยงกัาตลอด <c ười> เงินอย่างเดียวจ้าทุกคนคันบ่มีเงินก็คือตายพว่าสมือนีนี่ฮาขอกินกันบ่อใดเลยเด้บ่คือสมัยก่อนนะสมัยก่อนอีเมละรปลูกักขุ่งบักหลายหนึ่งเขากันยังมาขอกินั่นนะมาขอกินกันไหนว่ายังเป็นผักกอกผักกาดผักบอกผักบอกอีหยังต่างๆนะทุกคนเฮายังขอกินกันไหนเนาะบัดสมือนีนี้มันบ่มแมนเลยจ้าคันบ่มีเงินคือฮาบ่มียังกินคือแบบฮาบ่อดดกินเลยยาเต่ผักกอกผักกาดือว่า อีสังกระยาหันละพิโนพลระปูกท่วาเฮ้าเคยคอกันกินในแต่กีสมัยสมุนีคันบอมีเงินแล้วเฮากระบาดได้กินคันเฮ้าบาดได้ปลูกเองว่าสันซะไปคอเข้าบาดได้ได้พิ่นองเอ๋ยบ่คือสมัยก่อนได้สมัยกอ่อนพรม็ตปุญาาญาตัยายผลว่าคันเฮาบาดปลูกกะ ขั้นเขาไปแลกเปลี่ยนกันได้นะสมมติว่าเขามีผักกาดโบเขาก็ไปเปลี่ยนเอามะคุงเขามีเม็ดแตงเขาก็ไปเปลี่ยนเอามะอึสีก็ไดแต่ว่าบัดสมือนี้ปัจจุบันนี้นี่โบไดแล้วเด้อคั้นเขาบ่มีเงินคันเขาบบไดซื้อเข้ามาเขาก็บบไดกินจ้ะทุกคนขอเข้าโบไดเลยสีโบอกใข้อเข้าแค่เพื่อเดียวกันยังโบไดนะ อ่าโอเคกันเลยจ้าสำหรับคลิปวันนี่น้องหลากระ,ะชิดขออตวัวซัมมี่ก่อนเด้อไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยจ้าทุกคนพอไดีที่เ่ารับชมคลิปน้องหลามือนี่กับฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยจ้ามือน,นีข่ขออตวัวซัมมี่จ้าบ๊ายบาย